มังกรฟ้าขาหนูอยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ไม่ใช่เมษาคนเดิม เผื่ออะไรมันจะดีขึ้นบ้างอะค่ะ สาธุ
งมงาย มองอะไร ไม่เคยเห็นคนหน้าตาดีอ่ะ ไอตัวฟ้าเนี่ยเหรอที่คนเขาเชื่อกันว่าถ้าขออะไรแล้วจะเป็นจริง ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงอะนะ แสดงอภินิหารออกมาเดอยากรู้เหมือนกัน
วันนี้มีถ่ายแบบ
งั้น ไปก็ได้ แต่ เธอต้องเอาร่างฉันไปทำงานด้วย
งานอะไร ฮัลโหล
นี่น้อง พี่สั่งลอตเตอรี่ไปตั้ง20ใบอะทำไมยังไม่รับข้อความยืนยันอีก
ปลดกระดุมหน่อยมา น้องพีทโอเคดีครับ
ถอดออกให้หมดเลยลูก
จะรอดไหมเนี่ย
บางคนนะทำงานทั้งปีทั้งชาติ ชีวิตเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอก ความเหลื่อมล้ำทางสังคมมันมากเกินไป เขาก็เลยหวังพึ่งลอตเตอรี่นี่แหละเผื่อเขาจะได้เปลี่ยนชีวิตกับเขาบ้าง
Just having a good day, having a good day, having a real good morning. I'm just having a good day, having a good day, having a real good morning. A real good morning. A real good morning. Hey.